สวัสดีครับพี่ๆน้องโอเล่ GK นะครับผม วันนี้มีโครงการนะครับ โครงการพัฒนา ผู้เรียนนะครับผมของ น้องๆหนูๆนะครับผมในตำบลตาลเดี่ยวนะครับผม เดี๋ยวเล่จะพาดู จุดนะครับผม แต่ละฐานนะครับผมจะพาดูแต่ละฐานนะครับของเด็กนะครับผม พาดูแต่ละฐานของเด็กนะครับผม พาดูแต่ละฐาน นี่อยู่โดมนะครับโดมใหญ่ของ อบต.บ้านเล่นะครับผม ดูนะครับผมฐานที่1นะครับผมการเรียนรู้นะครับผม จะมีกิจกรรมให้เด็กเล่นนะครับผมการเรียนรู้นะครับผม กิจกรรมการเรียนรู้นะครับผมนี่นะครับผมกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ จะให้เด็กเรียนรู้นะครับผมเรียนรู้นะครับผมมีอุปกรณ์การเรียนนะครับผม เราก็ พามาเดินฐานที่2นะครับผมฐานที่2นะครับผม ฐานที่2ก็หูได้ยินนะครับผม หูได้ยินนะครับผมอาจจะมืดนิดนึงนะครับผมมันย้อนแสงนะครับผมหูได้ยิน การได้ยินนะครับผมการได้ยินเราก็จะมี กิจกรรมให้เด็กๆนะครับผมมี ทุกอย่างนะครับผมมีของรางวัล มีอะไรทุกอย่างให้เด็กนะครับผม เราก็จะเดินไปดูฐานที่3นะครับผมฐานที่3ฐานที่3ก็ลิ้นรู้รสนะครับผมลิ้นรู้รส ก็จะมี อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ ให้เด็กชิมรสนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับผม อุปกรณ์มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมย้อนแสงหน่อยเนาะ ก็พอ นี่อุปกรณ์นะครับผมแล้วก็จะพาเดิน ไป ฐานต่อไปนะครับผมฐานที่4นะครับผมพาไปเดินฐานที่4ต่อไปนะครับผม กำลังเดินนะครับผมเดินไปฐานที่4นะครับผมโดมเราเป็นโดมที่ใหญ่นะครับผม โดมที่ใหญ่เนาะ อันนี้ฐานที่4นะครับผม ฐานที่4จมูกรับกลิ่นนะครับผมก็มีนะครับมีอุปกรณ์ ให้เด็กๆนะครับผมได้ดมกลิ่นว่ามันเป็นอะไรนะครับผม ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม เนาะเราก็ มาดูฐานที่5กันนะครับผมฐานที่5นะครับผม ฐานที่5ฐานที่5ฐานที่5อะไรกันครับผมมาลุ้นกันนะครับผม อ๋อกายสัมผัสนะครับผมฐานที่5คือกายสัมผัสนะครับผม กายสัมผัสนะครับผมแล้วก็เขาจะมี ล้วงให้ดูนะครับว่าอะไรนะครับผมมีอะไรก็ตอบนะครับผม นี่คือกิจกรรมของหนูๆนะครับผมของหนูๆวันนี้นะครับผม ก็เลยมา เล่าสู่กันฟังนะครับผมเป็น นานๆได้ พาพี่ๆน้องเนาะมาชม กิจกรรมของในอบต.ของเรานะครับผมในอบต.ของเรานะครับผม ในอบต.ของเราดูสถานที่นะครับผมเด็กเยอะนะครับผมก็เลยต้องมาจัดที่ซุ้มนะครับผม ดูกิจกรรม ดู สวยงามนะครับผมสวยงามนะครับผม การจัดกิจกรรมของ โรงเรียนในตำบลนะครับผมโรงเรียนในตำบลนะครับผม โรงเรียนในตำบลถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีนะครับผม ให้ออกนอกสถานที่นะครับผมได้เรียนรู้นอกสถานที่นะครับผม เรียนรู้นอกสถานที่นะครับผม เราก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับผม ดูคร่าวๆไปนะครับผม ดูนะครับผมดูกิจกรรมของเรา การดูใหม่นะครับผมกิจกรรมโครงการของเรานะโครงการการพัฒนาผู้เรียนโครงการพัฒนาผู้เรียนนะครับหนูน้อยนะครับผม หนูน้อยนัก สัมพันธ์นะครับผม ดูนะครับดูความ สวยงามนะครับผมจัดเรียบๆง่ายๆนะครับผมไม่ได้จัดใหญ่โตอลังการ จัด ให้เข้าเด็กให้เข้าใจง่ายนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องจัดให้ใหญ่อลังการ จัดให้เด็กเข้าใจง่ายก็พอนะครับผมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมการดูเราก็จะได้เห็น ว่านี้เป็นอะไรขวดอะไรอย่างนี้นะครับของที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับผม สอนที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับผม นี่การได้ยินนะครับผมการได้ยินนะครับผมการได้ยินก็ จะมีกิจกรรมพวกลูกโป่งอย่างนี้นะครับการได้ยินเนาะ การได้ยิน ลิ้มรสอย่างเงี้ยในการ ฐานนี้ครับกับการลิ้มรสเนาะการลิ้มรสก็ จะมีพวก ให้เด็กชิมรสนะมันจะมีเกลือมีน้ำตาลมี เกลือน้ำตาล น้ำหวาน น้ำส้มอย่างนี้นะครับผมให้เด็กชิมลิ้ม ให้รู้รสชาตินะว่ามันเป็นอะไรนะครับผมว่ารสชาติว่าเป็นอะไร แล้วจมูกนะครับผมการดมกลิ่นนะครับผมการดมกลิ่นเนาะการดมกลิ่นว่า ดมยังไงนะครับผมว่าดมยังไงนะครับผม ว่าจะกลิ่นนี้คืออะไรนะครับผม มาดูว่า ทางฐานนี้เขาจะมีอะไรให้เด็กได้ดมกลิ่นนะครับผม มันก็จะมี น้ำหอมนะครับผม จะมีน้ำหอมมี น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม <laughs> โอ้โห พิเศษเนี่ยน้ำปลาร้าด้วยนะครับผม น้ำปลาร้าด้วยนะครับผม พิเศษคือน้ำปลาร้าด้วยนะครับผม มาเรามาชมฐานที่ 5 กันนะครับผม เราจะมีการสัมผัสนะครับผม ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับผม ในกล่องครับผม กายสัมผัสนะอยู่เราเด็กมันก็จะล้วงในกล่องนะครับผม ก็จะรู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมเราก็ ตอบครูนะครับผมว่ามีอะไรนะครับผม ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับผม โอเล่ GK นะครับผมชายมอดไฟนะครับผม เราอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ชม นะครับผมแต่ก็จะพยายาม หาคลิปมาเสนอให้พี่น้อง ที่มีสาระนะครับผม สาระแล้วก็ มีประโยชน์ให้กับ ชุมชนของตัวเองนะครับผมใน หัวข้อที่ได้คือตั้งว่า การทำงานแล้วก็ การท่องเที่ยวและการศาสนานะครับผมของเล่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเล่ GK นะครับผมผู้ชายมอดไฟนะครับผมสวัสดีครับ